สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอตัวอย่าง สำหรับการลงทะเบียนเลือกจังหวัด ในการสอบบรรจุแข่งขันเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 นะครับ ก่อนอื่นให้ผู้สมัครนะครับ เตรียมรหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เมื่อเตรียมเสร็จแล้ว ก็ให้เรากรอกนะครับ ลงไปใน ช่องของบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรวจสอบ ระบบก็จะพามาสู่หน้าข้อมูลของผู้สมัครนะครับ ในข้อมูลของผู้สมัครนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ 1. ตรวจสอบรหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ว่าตรงตามชื่อของผู้สมัครหรือไม่นะครับ วิชาเอกที่สมัครสอบ ตรงตามที่ผู้สมัครสมัครสอบหรือไม่นะครับ ถ้าตรงแล้วถูกต้องแล้วนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าวันที่บันทึกข้อมูลเนี่ยระบบแจ้งว่าเรายังไม่ได้บันทึกข้อมูลนะครับ การบันทึกข้อมูลเราสามารถกดได้ด้วยที่ปุ่มบันทึก นะครับ แต่ก่อนจะบันทึกนะครับ เราจะต้องเลือกจังหวัด ที่มีความประสงค์ที่เราจะไปสอบก่อนนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เราก็จะต้องเลือกจังหวัดที่ช่องนะครับ มีความประสงค์จะสมัครสอบที่จังหวัด อะไรนะครับ ในระบบนะครับจะตั้งอัตโนมัติไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ถ้าผู้สมัครสอบมีความประสงค์ที่จะสอบที่จังหวัดอื่น ก็ให้เราเลือกนะครับ หรือพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับ อาจจะเป็น กรุงเทพ แค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เลือก นะครับ ก็จะเห็นว่า มีความประสงค์ที่จะสมัครสอบที่จังหวัดกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานคร เราก็กดบันทึกนะครับ ระบบก็จะยืนยันข้อมูลเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผู้สมัครต้องการที่จะไปสอบที่จังหวัดกรุงเทพเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ ถ้าใช่นะครับ เราก็กดยืนยันได้เลย แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมนะครับ เราก็บอกว่ายังไม่พร้อมนะครับ แล้วในการยืนยันข้อมูลนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใดๆได้ เพราะฉะนั้น ผู้สมัครนะครับ จะต้องเตรียมความพร้อมตรวจสอบการเดินทางไปต่างจังหวัด นะครับ หรือไปจังหวัดที่ผู้สมัครเนี่ยมีความประสงค์จะไปสอบ ให้ดีก่อน ก่อนที่จะมายืนยันข้อมูล เพราะถ้าเกิดยืนยันข้อมูลไปแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใดๆได้นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะลองกด ยังไม่พร้อมไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีความประสงค์ที่จะสอบที่ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ผมก็จะพิมพ์มาเลย นะครับก็ขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์มานะครับ แบบนี้และผมก็จะบันทึกข้อมูลแล้วก็ยืนยันเลยนะครับ ระบบก็แจ้งว่าเลือกจังหวัดเสร็จสมบูรณ์นะครับ จังหวัดที่ผู้สมัครเลือกก็คือจังหวัดบุรีรัมย์กดตกลงนะครับ ระบบก็จะ refresh ข้อมูลนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า จังหวัดที่เรามีความประสงค์ที่จะไปสอบเนี่ย มันไม่มีให้เราเลือกแล้วนะครับ มันถูกระบุเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้ว เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใดๆได้นะครับ ปุ่มบันทึกก็ถูกปิดนะครับ จะไม่สามารถกดบันทึกใหม่ได้ ส่วนวันบันทึกข้อมูลเขาก็จะแจ้งมาเลยว่าวันที่เราบันทึกข้อมูลเนี่ย เราบันทึกวันไหน เวลากี่โมงนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการการลงทะเบียนเลือกจังหวัดนะครับ ในการสอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรา refresh ข้อมูลเพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอ refresh เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะมาสู่หน้าแรกนะครับ เราก็จะมาดูว่า ระบบแจ้งว่ามี 1 คนเนี่ยที่มีผู้สมัคร 1 คนเนี่ยลงทะเบียนมาแล้วนะครับ ก็คือของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มี 1 จังหวัดที่ผู้สมัครเลือกแล้วนะครับ เราจะมาตรวจสอบของผู้สมัครก่อน ซึ่งผู้สมัครเนี่ยจะแยกเป็นวิชาเอกนะครับ แยกเป็นวิชาเอก เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเอกคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้ว่าผู้สมัครท่านไหนนะครับ ที่ยืนยันข้อมูลมานะครับ เราก็สามารถกดตรวจสอบตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราหาชื่อเราไม่เจอนะครับ ลองเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูในระบบอีกครั้งหนึ่งว่าเรายืนยันเสร็จสมบูรณ์จริงๆหรือไม่นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ว่ายืนยันเลือกจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย วันที่บันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็เอกนะครับ ถ้าถูกต้องทั้งหมดแต่ไม่มีชื่อเราขึ้นข้างหน้านะครับ ก็ให้เราติดต่อที่กสจ.ได้เลยนะครับ ว่าชื่อเราตกหล่นไปหรือไม่นะครับ หรือมีปัญหาใดๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบให้ว่าข้อมูลที่เรายืนยันมันเสร็จสมบูรณ์จริงนะครับ แต่ต้องหาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะครับ อันดับต่อมาเราก็จะมาดูว่าจังหวัดที่ถูกเลือกเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างนะครับ เราก็กดดูก็จะมีจังหวัดบุรีรัมย์มีคนเลือกมา1คนแล้วนะครับ กดเข้าไปดูเราก็จะเห็นว่ามีเอกไหนที่เลือกมานะครับ กดเข้าไปดูเอกอีกก็จะแจ้งเป็นว่าผู้สมัครท่านไหนที่เลือกมานะครับ หากมีคำถามนะครับ หรือว่าข้อมูลไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ามีปัญหาในการใช้งานแล้วมันมีปัญหา error บ้างนะครับ หรือลงทะเบียนไปแล้วจะเปลี่ยน มีความประสงค์จะเปลี่ยน อันนี้จะต้องติดต่อที่กสจ.โดยตรงนะครับ หรือติดต่อที่ Facebook ของกสจ.จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ โดยการกดไปที่ปุ่มไปยัง Facebook พอเรามาถึง Facebook นะครับ ก็ให้เราสอบถามได้ที่ช่องแชทเลยนะครับ ของกสจ.บุรีรัมย์ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับตัวอย่าง การลงทะเบียนเลือกจังหวัด ในการสอบบรรจุแข่งขันนะครับ ข้าราชการครู ปีการศึกษา 2564 ก็น่าจะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ติดข้องประการใดนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook ของกสจ.บุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณครับ